เจาะลึกประเด็นร้อนข่าวฟุตบอลไทย by Digital Style ประจำวันที่ เก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยเฉพาะครั้งฟุตบอลไทยครับ เรามาดูข่าวฟุตบอลไทยนะผมในช่วงเช้าของวันนี้กันดีกว่าครับ ว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยเช้าวันนี้ ไทย ยู เอ อี เวียดนาม ในสายตาของกุนซือมาเลเซีย โดยงานนี้ทาง Daily Express ให้ผมสื่อมาเลเซีย ออกมาเปิดเผยบทสัมภาษณ์ของตันเซงโฮกุนซือใหญ่ของทีมชาติมาเลเซีย ที่กำลังเดินหน้าวางแผนเตรียมทีมสร้างโอกาสในการเข้ารอบฟุตบอลโลกปี สองพันยี่สิบสอง รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบสอง กลุ่ม จี หลังลงสนามทำการแข่งขันมาแล้วถึง ห้า เกม เก็บมาได้ถึง เก้า แต้ม หลังอันดับที่สองของกลุ่ม ตามหลังเวียดนามจ่าฝูงเพียงแค่ สอง แต้มเท่านั้น โดยก่อนหน้านี้ในช่วงฟีฟ่าเดย์ที่ผ่านมานั้นตันเซงโฮ ได้เรียกลูกทีมไปทำการเก็บตัวฝึกซ้อมที่สโมสรยะโฮดารุนทักซิม ซึ่งหลังเก็บตัวฝึกซ้อมล่าสุดทางด้านของตันเซงโฮกุนซือทีมชาติมาเลเซียได้ออกมาเผยถึงคู่ต่อกรทั้งสามทีมในโปรแกรมที่เหลืออยู่ว่า ยู เอ อี นั้นจะกลายเป็นทีมที่ได้เปรียบเพราะโปรแกรมทั้งหมดยกไปเล่นที่ประเทศ ยู เอ อี พวกเขาจะมีความคุ้นชินกับทุกอย่าง นี่คือโอกาสในการสร้างการเข้ารอบของ ยู เอ อี ที่ผ่านมามีการอุ่นเครื่องมาโดยตลอดสำหรับเกมนานาชาติ ซึ่งตรงนี้ กลายเป็นจุดแข็งของทีมนั่นเอง ส่วนด้านเวียดนามภายใต้การกุมทัพของปักฮังซอกุนซือชาวเกาหลีใต้ แม้ว่าจะไม่มีแมตช์นานาชาติในช่วงที่ผ่านมา แต่ว่าก็ได้เรียกนักเตะมาเก็บตัวฝึกซ้อมถึง สี่ ครั้ง รวมไปถึงการอุ่นเครื่องกับสโมสรในประเทศ ทุกอย่างคือเรื่องของความต่อเนื่อง ส่วนทีมชาติไทยที่จะต้องเจอกันในเกมสุดท้ายของรอบนี้ มีการเรียกตัวผู้เล่นมาฝึกซ้อมอุ่นเครื่องกับทีมในประเทศในแนวทางของตนเอง ก็มีการเคลื่อนไหวตลอดเวลาที่ผ่านมา ซึ่งมาเลเซียก็มีโอกาสซ้อมด้วยกันเพียงแค่สัปดาห์เดียวเท่านั้นในช่วงที่ผ่านมา ซึ่งแฟนบอลทุกคนก็คาดหวังในความสำเร็จ ซึ่งในข้อจำกัดของการเก็บตัวในช่วงการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า มีความเข้มข้น เข้มงวดข้อห้ามหลากหลายอยู่แล้ว ซึ่งจริงๆแล้วไม่อยากจะแก้ตัวกับสิ่งที่เกิดขึ้น เพราะการฝึกซ้อมไม่สามารถทำได้อย่างเต็มที่เต็มรูปแบบ แต่ทีมชาติมาเลเซียจะพยายามสร้างโอกาสในการเข้ารอบต่อไปให้จงได้ โดยสถานการณ์ฟุตบอลโลกปี สองพันยี่สิบสอง นะผมรอบคัดเลือกโซนเอเชีย กลุ่ม จี เวียดนามอันดับที่หนึ่งลงเล่นทั้งหมด ห้า นัด มีทั้งหมด สิบเอ็ด แต้ม มาเลเซียอันดับที่สอง ลงเล่น ห้า นัด มีทั้งหมด เก้า แต้ม ไทยอันดับที่สาม ลงเล่น ห้า นัด มีทั้งหมด แปด แต้ม ยู เอ อี อันดับที่สี่ ลงเล่น สี่ นัด มีทั้งหมด หก แต้ม และก็ทางอินโดนีเซีย อันดับที่ห้า ลงเล่น ห้า นัด ตอนนี้ยังไม่มีแต้มนะครับ โดยโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลโลกปี สองพันยี่สิบสอง รอบคัดเลือกโซนเอเชียกลุ่ม จี นั้นก็จะมีดังต่อไปนี้ วันที่ สาม มิถุนายน ยู เอ อี พบกับทางมาเลเซีย ไทยพบกับทางอินโดนีเซีย วันที่ เจ็ด มิถุนายน ยู เอ อี พบกับทางไทย เวียดนามพบกับทางอินโดนีเซีย วันที่ สิบเอ็ด มิถุนายน อินโดนีเซียพบกับทาง ยู เอ อี และก็มาเลเซียพบกับทางเวียดนามนะครับ ส่วนคู่สุดท้ายก็จะเป็นวันที่ สิบห้า มิถุนายน ยู เอ อี พบกับทางเวียดนาม และไทยนั้นก็พบกับทางมาเลเซียนั่นเอง ก็ฝากติดแฮชแท็กเชียร์ไทยเชียร์ไม่เลิก เชียร์นิชิโนะเชียร์ทีมชาติไทยชุดใหญ่กันด้วยนะครับ เรามาดูข่าวต่อมากันดีก่อนครับ บอลลีกปิดซีซั่นแล้ว สโมสรวอนสมาคมฟุตบอลให้มีความชัดเจนในงบหนุนทีม โดยเหล่าสโมสรสมาชิกสุดทนนะฮะ เมื่อทางวอนสมาคมฟุตบอลออกมาชี้แจงความชัดเจนหน่อย ในเรื่องของเงินสนับสนุนทีม ทั้งของเก่าที่บอลลีกเตะจบฤดูกาลไปแล้ว ทำไมต้องรอ เอฟ เอ คัพจบด้วย ไม่ได้ทำงานวางแผนกันมาก่อนหรือไง รวมทั้งเงินสนับสนุนทีมในฤดูกาลใหม่ ในเมื่อได้ผู้เข้ามาประมูลลิขสิทธิ์การถ่ายทอดสดให้ในปีละประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ล้านบาท เป็นเวลา แปด ปี มีเงินสูงถึง หนึ่งหมื่นสองพัน ล้านบาท ตัวเลขก็ชัดเจนอยู่แล้ว ควรจะมาแจกแจงค่าใช้จ่าย และก็เงินที่สโมสรสมาชิกควรจะได้อย่างโปร่งใส สมกับเป็นนักบริหารมืออาชีพ แต่ละทีมได้วางแผนทำทีมกันอย่างเต็มที่ต่อไป ถ้าขืนยังทำงานแบบไร้ประสิทธิภาพแบบนี้ วงการฟุตบอลบ้านเราดิ่งเหวอย่างแน่นอน และอาจจะมีหลายสโมสรต้องยุบทีมกันอีกด้วย โดยกันนี้ตามที่ทางสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยนะฮะ โดยนายกสมาคม บิ๊กออสนะผมได้ออกมาชี้แจงเรื่องเงินสนับสนุนทีมที่ยังค้างจ่ายแก่สโมสรสมาชิก ทั้งที่ฟุตบอลลีกในฤดูกาลที่ผ่านมาได้แข่งจบไปแล้ว แต่สมาคมฟุตบอลยังไม่อาจจะเคลียร์เงินส่วนนี้ได้ โดยอ้างมาว่าต้องรอให้ฟุตบอล เอฟ เอ คัพรอบนี้แข่งเสร็จสิ้นก่อน และต้องไปเอาตัวเลขเงินที่ได้จากสปอนเซอร์ ไปคำนวณอีกทีมาว่าแต่ละทีมควรจะได้เท่าไหร่ ทำเอาสโมสรส่วนใหญ่ถึงกับอึ้งกับการให้สัมภาษณ์ของนายกลูกหนังในครั้งนี้ โดยทั้งนี้แต่ละสโมสรโดยเฉพาะทีมในศึกไทยลีกหนึ่งได้เงินสนับสนุนทีมไปเพียงละทีมละ ห้า ล้านบาท และถ้าเป็นไปตามเงื่อนไขเดิมที่ปฏิบัติกันมาในฤดูกาลก่อนหน้านี้ทีมในไทยลีกหนึ่งนั้นจะได้เงินสนับสนุนทีมในหนึ่งฤดูกาลจำนวนทั้งสิ้นทีมละ ยี่สิบห้า ล้านบาท แต่นายกสมาคมฟุตบอลได้แสดงทำท่าทีมาว่าคงจะได้ไม่ถึงทีมละ ยี่สิบห้า ล้านบาทเช่นเดิม เพราะมีปัญหาเรื่องทรูวิชั่นที่ได้ถอนตัวจากการถ่ายทอดสด และไม่ได้จ่ายเงินครบตามกำหนดเงื่อนไขในทีแรกเพราะมีการเปลี่ยนโปรแกรมการแข่งขันเลื่อนคิวออกไป มีการลดจำนวนทีมในฤดูกาลที่ผ่านมา จึงจ่ายเฉพาะสิ้นสุดฤดูกาลตามสัญญาสัญญาเดิม เมื่อทางนายกสมาคมฟุตบอลได้ออกมาชี้แจงแบบนี้ หลายสโมสรได้ออกมาแสดงท่าทีวิตกกังวลเป็นอย่างมากมาย ในความไม่ชัดเจน เพราะฟุตบอล เอฟ เอ คัพที่เตะรอบรองไปแล้ววันพุธที่ผ่านมา จะเหลืออีกแค่นัดชิงนัดเดียว มันไม่น่าจะเกี่ยวโยงกับการต้องรอเงินจากสปอนเซอร์ที่นายกสมาคมบอกกล่าวหรอกนะ ถ้าการทำงานที่มีการวางแผนอย่างเป็นระบบ การเซ็นสัญญากับทางสปอนเซอร์ก็ต้องมีการเซ็นก่อนฟุตบอลจะเริ่มฤดูกาลแล้ว และจะต้องมีตัวเลขรายรับจากทางสปอนเซอร์ รวมทั้งค่าลิขสิทธิ์ที่ชัดเจนก่อนจะเริ่มฤดูกาลแล้ว เช่นเดียวกับค่าใช้จ่ายในการจัดการแข่งขัน รวมทั้งค่าผู้ตัดสิน ค่า วี อาร์ และก็เงินเดือนสำหรับเจ้าหน้าที่สมาคม และรายจ่ายอื่นอีกมากมาย ก็ต้องมีการเปิดเผยแจกแจงต่อสาธารณชนอย่างชัดเจนโปร่งใสกันอีกด้วย ทีนี้แต่ละทีมที่มีความรู้สึกเหมือนน้ำท่วมปากที่เลือกเข้ามาบริหารสโมสรสมาคม แล้วแต่การทำงานกลับไม่เหมือนกับตอนหาเสียงไว้ พูดอะไรไม่ออกเพราะหลายทีมมีความเกรงใจกันอยู่ ตอนนี้ก็ต้องมารอลุ้นตัวเลขอีกทีมาว่าหลังจบนัดชิงศึก เอฟ เอ คัพทางสมาคมจะเหลือเงินมาให้กับสโมสร ละกี่สตางค์กันแน่ เทมาศึกไทยลีกหนึ่งแต่ละทีมจะลงทุนไม่ต่ำกว่าหลักหนึ่งร้อยล้านบาทต่อปี ต้องมาอาชี้ช้ำกระหล่ำปี กับการทำงานบริหารแบบขาดความชัดเจนแบบนี้ เท่านั้นยังไม่พอในฤดูกาลใหม่นี้ทุกสโมสรล้วนต้องทำงานวางแผนทำทีมกันลำบาก เพราะสมาคมฟุตบอลนั้นก็ยังไม่ประกาศออกมาสักทีว่าจะมีการนำเงินสนับสนุนทีมเท่าไหร่กันแน่ ทั้งที่สมาคมได้ประกาศว่าได้ผู้ชนะการประมูลลิขสิทธิ์การถ่ายทอดสดฟุตบอลในฤดูกาลใหม่ก็คือ Zense Entertainment โดยให้ผู้ชนะการประมูลถ่ายทอดสดรายการนี้ให้ค่าลิขสิทธิ์แก่ทางสมาคมฟุตบอลปีละ หนึ่งพันห้าร้อย ล้านบาท สมาคมฟุตบอลก็ให้สัญญายาวถึง แปด ปี เท่ากับว่าใน แปด ปี สมาคมจะได้ค่าลิขสิทธิ์การถ่ายทอดสดรวมทั้งสิ้น หนึ่งหมื่นสองพัน ล้านบาท ซึ่งยังไม่นับรวมกับสปอนเซอร์รายอื่นที่มาสนับสนุนการแข่งขันไทยลีก และก็บอลถ้วย รวมถึงเงินส่วนแบ่งจากผู้เข้ามาบริหารลิขสิทธิ์ของสมาคมฟุตบอลอีกต่างหาก โดยกันนี้หากสมาคมยังไม่อาจระบุตัวเลขเงินสนับสนุนทีมให้กับแต่ละสโมสรได้แล้ว และการวางแผนทำทีมในการซื้อขาย เจรจาดึงตัวผู้เล่นเพื่อเสริมทัพ เพื่อเสริมประสิทธิภาพ ให้แฟนบอลได้ดูทีมที่มีการพัฒนาที่สูงขึ้น เกมสนุกขึ้นได้อย่างไร เชื่อเลยว่าหากยังทำงานแบบอึกครึมแบบนี้ คงต้องมีสโมสรหายต้องยุบทีมกันไป วงการฟุตบอลไทยก็คงต้องดำดิ่ง มือมืดลงเหวไปเรื่อยๆ อย่างแน่นอนในอนาคตอันใกล้นี้ นะนะผมเป็นว่างานนี้นะฮะ ก็เป็นคำถามมากมายว่าตอนนี้ไปถึงไหนกันแล้ว และอะไรยังไง และใครจะจ่ายค่าลิขสิทธิ์ และค่าลิขสิทธิ์จะมาเมื่อไหร่ เพราะว่าตอนนี้ทางฟุตบอลลีกก็ได้ปิดฉากกันไปเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ แต่ยังไม่มีการชี้แจงจากทางสมาคมนั่นเอง ต้องรอกันต่อไปว่าจะเป็นเช่นไรครับ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ เพจลุงเนวินโพสต์ข้อความหลังบุรีรัมย์พ่ายฉลามชลร่วงรอบรอง โดยทำเอาช็อกแฟนปราสาทสายฟ้าเลยทีเดียวนะฮะ เมื่อทางฉลามชล ชลบุรี เอฟ ซี ภายใต้การนำทัพของโค้ชเตี้ยสะสมพบประเสริฐ เอาชนะทางบุรีรัมย์ยูไนเต็ดไป สองต่อหนึ่ง ส่งผลให้ทางบุรีรัมย์นั้นที่เป็นทีมเต็งแชมป์ในรายการนี้ต้องร่วงตกรอบช้างศึก เอฟ เอ คัพ พลาดเข้าชิงชนะเลิศและก็พลาดตั๋วไป เอ ซี แอล รอบแบ่งกลุ่มอัตโนมัติในฤดูกาลหน้ากันอีกด้วย ล่าสุดเพจลุงเนวินได้โพสต์ข้อความหลังทางบุรีรัมย์พ่ายแพ้ชลบุรี เอฟ ซี ล่วงรอบรองช้างศึก เอฟ เอ คัพด้วยแคปชั่นสามบรรทัดมาว่าจบเกมขอโทษทุกคนนี่คือฟุตบอล นี่ก็เป็นการนะผมพูดถึงนะฮะทำเอาช็อกกันเลยทีเดียวเมื่อทางปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์พ่ายแพ้กับทางฉลามชลชลบุรี เอฟ ซี ทีมบลูชาร์คฉลามชลนั่นเอง และนี่ก็เป็นเจาะลึกประเด็นร้อนข่าวฟุตบอลไทย by National Style ประจำวันที่ เก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ